นี่ค่ะกระเทย ไปรับกันมาหรือยังคะ skin Aleister ฟรีค่ะหล่อมากโอ้โหนี่ ถ้าซื้อมาก่อนนะคะจำได้ว่าประมาณอ่อมเสียเงินห้าร้อยบาทแต่นี่ค่ะได้มาฟรีค่ะวิธีการได้ฟรีนะคะ นี่ค่ะกระเทยใครมีลูกแก้วสุ่มด่วนค่ะนะคะแต่ถ้าดวงจู่เหมือนฉันสุ่มไปสี่สิบลูกแก้วจะได้เหรียญทองมาเอาเหรียญทองมาแลกนกนี่ค่ะหน้าร้านค้าค่ะมีหลาย skin เลยค่ะนะคะฉันก็มาแลก Aleister ค่ะไปค่ะเล่นค่ะ skin ฟรีรอๆมาเล่นบาสกันค่ะ skin ฟรีรอๆนี่เนี่ยวางสนามบาสไปก่อนอุ้ย skin สวยมากย้อยสวยมาก
Blood.
ไงไงไง มามามาอ่ะสนามบาสค่ะสนามบาสไม่ให้เคลียร์ creep เลยไหมคะไม่ให้เคลียร์ creep อู้ skin เอฟเฟกต์ skill สวยมากเธอฉันชอบมากดีนะตอนนั้นฉันไม่ซื้อมาตอนที่มันขาย <laughs> นี่อีหมาเวน โอ้โหถ้าส่งก็สวยอะเธออีท่ายาวๆอะเธอเห็นใช่ไหมเธอเห็นใช่ไหมเธอเห็นใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยแป๊บนะมาฉันคือเทพีแห่งการร้านทุกสิ่ง <laughs> ว้าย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 คุณพี่คะคุณพี่คะว้ายคุณพี่หนูแค่ร้านคลิปไปตัวเองคุณพี่คะคุณพี่ไอ้คุณพี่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  <laughs> แน่รู้สึกว่าต้องมีคนหนึ่งนั่นนั่นนั่นวิ่งออกมาแล้วนั่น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 นี่เนี่ยวางลงสนามบาสมาเล่นบาสกันทอมาเล่นบาสกันทอเล่นบาสนี่ยิงเก่งนะคะบั้งไฟพญานาคเนี่ยยิงไม่หยุดเลย นี่นะมันยิงบั้งไฟอีกแล้วมันยิงบั้งไฟอีกแล้วเวน มานี่เลยวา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 ยโอ้รำคาญนะคะรำคาญยิงบั้งไฟเก่ง ตั้งป้อมเลยเหรอคุณพี่คุณพี่ตั้งป้อมเลยเหรอคะคุณพี่คะ
An enemy has been defeated.
มาบนรวมสี่ยังไงจะยังไงอุ้ยมีคนมาเธอฉันไม่มีจับเธอฉันไม่มีจับเธอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยใครเข้าไปตรงนั้นโอ้ติดหิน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 ระวังเธอเจ้าว้ายว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยอีบ้าอีบ้าอีบ้าอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันอุ้ยปาดออกไม้ใส่มันปาดออกไม้ใส่มันช่วยกูด้วยว้ายมันมาหากูแล้ว เกิดใหม่ค่ะอีเวนอุ้ยกล้วยมาก เดี๋ยวนะรอบนี้ฉันเล่นเป็น sup นะคะ Aleister sup นะคะ อุ้ยหน่วยบ้างไฟติดหน้า นี่แน่ลงสนามบาสสิคะดอกบาสไหมคะ นั่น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 นะ มาลงสนามบาสกันก่อน ดอกบาสกันก่อนตอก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 เออ ดอกบาสตอกตอก อ่ะมังกรเล็กเร็ว โอเค มาตีป้อมเลยค่ะกระเทยเข้าเลยอย่าได้กลัวทำไมอีหมาอีหมาเดี๋ยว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 จับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับตีป้อมอ้ออ้อป้อมตีป้อมตีโอ้โอ้เจ็บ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  อู้เอาไงคะจับจับจับปลาเค็มกันอีกแล้วเหรอ ไม่พักเลยเหรอ เธอไม่พักกันหน่อยเหรอ อ๋อป้อมไหม ไปไปเลยไปเลยโอเคไม่มีคนว้ายมีคนมามีคนมามีคนมา มาใครคะเน่เน่มันมาตีมังกรทำไม คุณพี่คะอู้มาเต็มมาเต็มคุณพี่มาเต็มเลยเหรอคะนี่เนี่ยคุณพี่คะอู้คุณพี่มาเต็มคุณพี่มาเต็ม นี่นะ อู้สนามสวยดอกบาสไหมคะก็เธอดอกบาสตอกตอก ดอกบาสนี่นี่นี่อีหมาอีหมาแหมอยู่ในพุ่มเห็นกันทั้งประเทศไปไหนจับเลยค่ะอย่ารีอาจจะแปลงร่างอู้อู้อู้ควยมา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 ช่วยด้วยค่ะอีนี่มันตีฉันค่ะอุ้ย เออ โอ้โหโอ้โหแรงมากอีกระทอยแรงมากอีทาชิแรงมาก อีทาชิท่าปลาอะไรไปข้างหน้าโคตรแรงเนี่ยแก อ่ะเร็วตีแจ๊ะแจ๊ะโอเคแตกสักทีค่ะ มาช่วยเลนล่างก่อนมาแล้วแหละจะมาช่วยเธอแล้ว อู้ปั๊มจะแตกแล้วอีเวนอุ้ยอ่ะตีคีบก่อนโอเค แน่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 คนพี่คะ คนพี่อยู่ในดงกล้วยนะคะ โอ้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 เต็มเลยเต็มเลยแรดแรดแรดถอยมาแรดโอ้เต็มเลยเต็มเลยไอ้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 ตีกูโอ้ยอยากเข้ามาด้วยทำหาอะไรโอ้ย อีปอบเอาคาบ้านเลยนะ อืมก่อนนะคะเมื่อกี้มันเอาฉันขาบ้านเลยถอยอยากเดาะบาสอยากเดาะบาสตอกตอก เออ ฉันว่ามันกำลังมีคนมาเว้ยนมของฉันสัมผัสได้ว่ามันกำลังมีคนวิ่งมานั่นไงนั่นไง เธออู้มาเพียบเลยมาเพียบเลย มาเพียบเลย มาช่วยฉันหน่อยไม่ เดี๋ยวเล่นล่างเธอ อ่ะไม่เอาก็ไม่เอามาเลนกลางเลยเธอเข้าไปตีรอยตีรอย วิรอบนี้ซอฟรีเล่นเวเรสนะคะซอฟรีซอฟรีจับหมาให้แล้วซอฟรีตีมันเออดีมากค่ะ
Enemy has been defeated.
อุ้ยอย่างอย่าง อุ้ยอย่างอย่าง โอ้ โอ้ยโอ้ยเธอฉันไม่มีจับเธอฉันยังไม่มีจับฉันใช้จับไปแล้วว้าย โอ้โอ้เจ็บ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  หอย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  อืมอืมไม่ลงสนามบาสว่ะว้ายว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยอู้กล้วยกล้วยมากกล้วยมากกล้วยมากอู้มันแรงอะไรเบอร์นั้นอีเพนนะฮะมันแรงอะไรเบอร์นั้นนะอู้ นี่หนึ่งใส่มงกุฎกันค่ะ เธอฉันแบบนี้เล่นล้าง มาเล่นล้างกันเถอะอืม ไปเคลียร์คลิปก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ได้เล่นล่างที่อืม อ่าโอเค อุ๊ยมาช่วยช่วย โอ้ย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 ลอยเลยลอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาสารแน่ว่ะมาทำไมคะจับก่อนอย่ามาสารแน่ ริอานะคะริอาเขาตีกันอยู่ดีๆนี่วิ่งมาดูเอาป้อมมันเอาป้อมมันเอาป้อมมันมันมากันว่ะมันมากันว่ะ ไม่ให้มาเขาวางกาวดักหนู กาวดักหนูสนามบาสค่ะงอ นี่แน่ย่อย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 กดเกราะให้ค่ะจัดการมัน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 เออสวยท่ารถอู้ซอฟซอฟใจเย็นซอฟเออซอฟซอฟซอฟเข้าไปทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อป้อมตีกูป้อมตีกูอุ้ย หอยกล้วยมากหอยกล้วยมาก ระวังนะระวังมันมานะเธอมาเดี๋ยวฉันมันเช็คป่าให้อู้มีคนมามีคนมามีคนมา เอามาเอามาฉันมีจับนะฉันมีจับเอาไหม เอาไหมเอาฉันวางอะไรของฉันเนี่ยไว้ไว้รอจับจับแล้วค่ะตีมันตีมันสิมันตีกูใหญ่แล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางตะแกรงลงไปก่อนเออสนามบาสดอกบาส โอ้ดอกบาสตอกตอกค่ะ ดอกบาสตอกตอก เธอเธอเธอคีบตายอีซอฟออกมาคีบตายคีบตาย เอาคีบยังไม่ตายคีบยังอยู่เอาต่อสิต่อสิ เอายังไง <laughs> เอาจะเอายังไงจะเอายังไงฉันเนี่ยจะไว้หมามาอีหมาเวนจับค่ะ หายเลยค่ะหายนะบัดดอล เธอเธอไม่มีจับเลยเธอฉันไม่มีจับฉันไม่มีจับ เอาเหรอ เดี๋ยวตายกันหมดนะอีแรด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 อีหาเขาไม่ได้มันก็ตายหาหรอกมึงเออเออวาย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 จ็อกเกอร์มันจะมาแปะระเบิดใส่ว้ายบางฟ้าว้ายว้าย ไม่ทันได้กรีดเลยค่ะอีหอยไม่ฉันกรีดเลยเหรอ
Nobody shall keep me from having fun.
ยังไงกัน พุทธเจ้ายังไงกัน เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไงคุณพี่ คุณพี่ได้ skin ฟรีหรือยังคะคุณพี่ อุ้ยอุ้ยนี่แรงจังฮะ อีหมาบ้าเนี่ย นี่อ๋อ แตกรังนะคะ แตกรังแหม อยู่ในดงกล้วย อยู่ในดงกล้วย เอาไง ฉันไม่แทงนะ เธอ ฉันไม่แทงนะยะ <laughs>
I'll be the only one laughing.
เอาไง อ่ะ นี่เนี่ย สนามบอล สนามบาส สนามอะไรไม่รู้ สวยไหม สวยไหม เอามาเลย ตีเลย มาเดี๋ยวฉันจับให้ฉันไม่ได้จับจิ๋มมันให้ ยังไง ยังไม่ได้จับเลยอะโอ้โห อะไรอะทำไมหายอะทำไมทีมนั้นหน้ามืดแต่ยังไม่ได้จับเลยอะคุณพี่คะ คุณพี่ได้สนามบาสหรือยังคะ skin สนามบาสฟรีนะคะ ถ้ามีลูกแก้วพอ นะคะ ลูกแก้วสี่สิบลูกแก้วการันตีไว้ได้แน่นอนเพราะฉันก็ใช้ไปสี่สิบลูกแก้วกว่าฉันจะได้มันมานะคะความเกลือจู่นี้ เกลือจู่ไหมคุณพี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าตีร่างอวตารฉันสิ ร่างอวตารฉันกำลังทำงาน ตีป้อมอยู่ค่ะ ร่างอวตารของฉัน ฉันรู้เธอเรียกตัวนี้ว่าฉัน แต่อ้าว อ้าว อ้าว เดี๋ยวสิจบแล้วว่า นะคะ คนได้มีพีคือซอฟลีรี อ๋อ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะไปรับ skin ฟรีกันนะคะ skin บาสเกตบอลเลยนะคะสี่สิบลูกแก้วได้แน่นอนเลยถ้าคุณดวงจู่นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ